นี่เป็นวัดป่าโชติธรรม นะจัดงานปริวาสกรรมขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นลำดับสืบต่อไป จากนี้ เราก็จะเดินตรวจสอบพื้นที่ ที่อยู่ด้านข้างหรือว่าอยู่ที่พักอาศัย ของคณะครูบาอาจารย์ ก็คือด้านเข้า ตอนนี้ครูบาอาจารย์เดินจงกรม ว่า นี่ก็เป็นป่า วัดป่าโชติธรรมนะครับบ้านย่างได้ดอนกอ นะครับตำบลกูสันตรัตน์อำเภอนาดุนจังหวัดมหาสารคาม ติดต่อได้ที่ทางพระอาจารย์สมจิต นะครับศูนย์ แปดศูนย์ หกสามห้า หนึ่งเจ็ด เก้าสอง จะถือบ่ถือเด้อเบิกเอาน้ำบินน้ำใบ นี่เป็นป่า เป็นป่ารกมาก นะครับ นี่คือทางด้านป่า วัดป่าโชติธรรมด้านในกลางป่านะครับ กลางป่ากลางป่านะครับ จะมีทาง และที่พักอาศัยนะครับ พื้นที่วัดยังไม่สมบูรณ์นะครับเหลือขาดยังขาดห้องน้ำ นะครับขาดไฟ นะครับ แล้วก็สิ่งอื่นๆมากมายนะครับนี่ จะเป็นป่าช้าเก่า